น้อง6เดือนนมแม่ล้วนจะเปลี่ยนเป็นนมผงสูตร2เลยไหมคะนม
6 เดือนให้ลูกกินนมแม่ควบคู่กับอาหารเสริมตามวัย1มื้อ
ไหมคะนมแม่ยาวไปไม่เคยให้ลูกกินนมผงแม้แต่บาทเดียวคุณแม่ TikTok จ๋าดิฉันเป็นคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะด้วยนมแม่7ปีเป็นคุณแม่นักปั๊มไม่เคยให้ลูกกินนมผงแม้แต่หยดเดียวไม่เคยเสียเงินแม้แต่บาทเดียวซื้อนมผงให้ลูกกินอันนี้ด้วยความสัตย์จริงเวลาที่แบบเราทำเพจหรือว่าเราทำTikTok ช่องทางใดเราจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับคุณแม่ผู้ที่ติดตามเนื่องจากว่าเราเป็นคนที่สนับสนุนนมแม่เพราะว่าคือเราเป็นพยาบาลเนาะคุณแม่ก็ทราบดีอยู่และเราอะค่ะคือได้ดูแลเด็กทั้งนมแม่กับเด็กนมผงเขาจะมีความแตกต่างกันทั้งในเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของความแข็งแรงทั้งในเรื่องของ IQ ต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นคือเด็กนมแม่ค่อนข้างปังมากกว่านะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือเราก็เลยอยากให้เด็กไทยทุกคนนะคะได้กินนมที่ราคาแพงที่สุดนั่นก็คือนมแม่ของเขาและนมแม่เป็นนมที่สารอาหารนะคะ212 ชนิดเป็นนมที่สารอาหารเยอะที่สุดและเป็นของแท้ของจริงนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือเราก็เลยสนับสนุนนะคะให้เด็กไทยทุกคนได้กินนมที่ดีที่สุดราคาแพงที่สุดนั่นก็คือนมแม่ของเขานมแม่สามารถให้ลูกกินจนนมแม่ไม่มีสักหยดที่จะไหลออกมาจากเต้านมของคุณแม่เลยนะคะเนาะองค์การอนามัยโลกให้ลูกนะคะกินนมแม่จนถึง2ปีหรือนานกว่านั้นหมายถึงว่าถ้า2ปีปุ๊บนะคะเนาะ คุณและลูกยังมีความสุขในการที่จะให้นมลูกคุณสามารถให้ลูกกินนมแม่ต่อไปได้เลยนมแม่คือเรื่องของคุณแม่กับลูกแค่2คนเท่านั้นคนอื่นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนมแม่ของคุณนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือ แนะนำว่าถ้ามีนมแม่ให้ลูกกินนมแม่ยาวนานต่อไปได้เลยเราให้คุณแม่ฟังแล้วนะคะส่วนถ้าชีวิตมันแบบมันไม่ไหวจริงๆแล้วมันมีเหตุผลจำเป็นจริงๆนู่นนี่นั่นนะคะเนาะเส้นทางชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเราก็เข้าใจได้ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้แบบสามารถที่จะมีนมแม่ให้ลูกกินเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าแม่ได้พยายามอย่างที่สุดแล้วและแม่มีปริมาณนมแม่แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ให้คุณแม่ค่ะบรรจงนะคะให้ลูกกินนมแม่ปริมาณเท่านี้นะคะถ้านมแม่ไม่พอจริงๆสามารถเสริมนมผงให้ลูกกินได้นะคะอย่างน้อยๆนะคะก็ยังดีกว่าลูกของคุณแม่นะคะได้กินนมผงแต่เพียงอย่างเดียวแน่นอนค่ะเพราะว่านมแม่เป็นนมที่ดีที่สุดเหมาะสำหรับลูกของคุณแม่ที่สุดนะ